คือรองเท้า Scholl ของเราจะช่วยในเรื่องของการดูแลรูปเท้าเนาะ support ในการเดินนะคะ ให้สวมใส่แล้วเดินสบาย สวมใส่แล้วยืนได้สบายมากขึ้นนะคะคุณลูกค้า ใครที่ถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกรองเท้าแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มเลือกรองเท้าจากแบบไหนดีก็จะแนะนำเป็นในส่วนของรายละเอียดตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจออ่ะรองเท้า Scholl ของเรานะคะจะออกแบบการผลิตเขาเรียกว่านวัตกรรมการผลิตนะที่ช่วยในเรื่องของการ support เท้านะคะ support รูปเท้าแตกต่างกันออกไปในแต่ละเทคโนโลยีการผลิตนะตัวแรกเลยนะคะสำหรับ biomechanic รุ่นนวัตกรรมนี้นะคะคุณลูกค้าจะช่วยในเรื่องของการ support เท้าของคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการเท้าแบนเท้าผิดรูปนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สำหรับใครที่สรีระเท้ามันไม่ค่อยโอเค เดินแล้วเหมือนคนแบบขาไม่ได้ผิดปกตินะแต่เหมือนเท้าเนี่ยที่ผิดปกติทำให้การเดินของเรามันปวดเมื่อยต่างๆเนี่ยเลือกเป็นรองเท้ารุ่นที่ผลิตด้วยนวัตกรรม biomechanic ได้เลยนะคะส่วนใครที่ชอบเดินลงน้ำหนักเดินกระแทกเท้าคนที่อาจจะน้ำหนักตัวเยอะนะคะหรือว่า พื้นฐานเราเป็นคนเดินเดินแรงอ่าลูกค้าบางทีเดินแรงมันก็จะเกิดการกระแทกแรงเราก็จะเจ็บเท้าปวดเท้าได้เลือกเป็น Bioprint ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อาจจะน้ำหนักตัวเยอะหรือว่าเราอาจจะมีเท้าเล็กเท้าเล็กแต่ตัวใหญ่บางทีน้ำหนักไปลงที่เท้าหมดก็จะรู้สึกเดินแล้วเมื่อยเดินแล้วปวดเท้าจะเลือกเป็น Memory Cushion ก็ได้นะคะจะเป็นรองเท้านุ่มสวมใส่สบายเน้นส้นหนาๆนะคะลูกค้าส่วนถัดมาใครที่รู้สึกเมื่อยอยากจะใส่รองเท้าแล้วรู้สึกเหมือนได้รับการนวดไปในตัวก็เป็นนวัตกรรมการผลิตแบบ massage ได้เลยนะคะลูกค้า ถัดมาสุดท้าย General Comfort อันนี้จะเน้นเรื่องของถึกถึกทนใช้งานได้ยาวๆนานๆนะคะ ทำความสะอาดง่ายแห้งเร็ว